ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่ช่วงของการจัดทรงองุ่นเนาะ ทรงองุ่นมีหลายทรงมากนะฮะ แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละสวน แต่ที่บ้านสวนผลไม้ทำเนี่ยเราก็จะเลือกใช้วิธีในการจัดทรงองุ่นแบบก้างปลา ในระหว่างนี้มันก็จะออกกิ่งแขนงออกมา กิ่งแขนงเหล่านี้มันจะทำหน้าที่ในการออกดอกออกผลองุ่นในอนาคตนะฮะ ทีนี้มันก็จะเกิดอาการอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะ มันก็จะมีกิ่งแขนงเนี่ยบางหลายๆกิ่งเลยออกมาสั้นมากนะฮะ ยอดมันไม่ค่อยเดินเนาะ แล้วก็มันก็จะมี วันนี้เราพาทุกท่านกลับเข้ามาที่แปลงทดลองปลูกองุ่นพันธุ์ไร้เมล็ดนะฮะ ชื่อว่า แบล็คโอปอล เนาะ ที่เห็นอยู่มันจะเป็นต้นองุ่นที่ตั้มได้ทดลองปลูกมาได้ประมาณ 4 เดือนนะฮะ เริ่มตั้งแต่การเลี้ยงเถาเนาะ มาจนถึงคานด้านบนที่เราเตรียมเอาไว้นะฮะ แล้วก็เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการ ตัดยอดนะให้ทุกท่านได้ดู แล้วก็ทำการเลี้ยงยอดใหม่นะ แล้วเราก็เลือกยอดที่แข็งแรงที่สุดนะฮะ เอาไว้ 2 ยอดเนาะ พอเราได้ยอดใหม่ 2 ยอดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการดัดนะฮะ โน้มเขาเนี่ยไปทางซ้ายแล้วก็ทางขวาเพื่อเป็นกิ่งหลักสำหรับในการเลี้ยงกิ่งแขนงของเรา ซึ่งกิ่งแขนงเนี่ยมันก็จะเป็นกิ่งสำคัญเนาะในการที่จะให้ผลผลิตเราในอนาคต พอเราเลี้ยงยอดนะฮะหรือกิ่งหลักเนี่ยไปสักระยะหนึ่งเขาก็จะคืบคานไปตามคานด้านบนเนาะ ประกอบกับมันก็จะมีกิ่งแขนงนะฮะออกตามมาด้วยเนาะ ทีนี้ สิ่งที่เราต้องทำเลยก็คือว่าเราก็ต้องเข้ามาจัดการนะฮะ เจ้ากิ่งแขนงต่างๆเหล่านี้ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นนะฮะ ดูแลเขาเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับในการ เป็นกิ่งในการให้ผลผลิตเราเนาะ ทีนี้ วิธีในการทำนะคะของที่บ้านสวนผลไม้ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเข้าสู่ช่วงของการจัดทรงองุ่นเนาะ ทรงองุ่นมีหลายทรงมากนะฮะ แล้วแต่ความถนัดความชอบของแต่ละสวน แต่ที่บ้านสวนผลไม้ทำเนี่ยเราก็จะเลือกใช้วิธีในการจัดทรงองุ่นแบบก้างปลา นะฮะ มันจะเป็นทรงที่สามารถทำให้เราจัดการเถาองุ่นเนี่ยได้ค่อนข้างสะดวกรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็ให้ผลผลิตได้อย่างสม่ำเสมอ วิธีการก็คือว่าพอเราเลี้ยงกิ่งหลักเนาะมาเรื่อยๆปุ๊บเนี่ย พอมันมีกิ่งแขนงออกมาใช่ไหมฮะเราก็ทำการดัดกิ่งแขนงเนี่ยไปทางซ้ายไปทางขวาไปทางซ้ายไปทางขวาสลับกัน เวลาที่เราดูใต้ทรงพุ่มเนี่ยมันก็จะดูออกเป็นเหมือนลักษณะของ ก้างปลานั่นเองนะฮะ มันเป็นแนวการจัดทรงองุ่นของ ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีนักอาจารย์นะฮะเป็นนักวิชาการเนี่ยก็ได้ทำการทดลอง จัดทรงองุ่นแบบนี้ด้วยผลผลิตออกมาค่อนข้างดีนะฮะตรงตามทฤษฎีที่เขาบอกมาเนาะเราก็เลยนำมาทดลองในการปลูก แบบนี้ดูที่สวนของเรา พอเราเลี้ยงกิ่งหลักนะฮะไปสักระยะหนึ่งมันก็จะมีกิ่งแขนงเนาะกิ่งหลักก็คือเนี่ยที่เห็นอยู่นะฮะเลี้ยงมาเรื่อยๆเนาะเป็นจนถึงคานด้านบนใช่ไหมฮะเราก็เลี้ยงปลายยอดนะฮะของกิ่งหลักเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดคานความยาวของคานที่เราเตรียมเอาไว้ใช่ป่ะในระหว่างนี้มันก็จะออกกิ่งแขนงออกมากิ่งแขนงเหล่านี้มันจะทำหน้าที่ในการออกดอกออกผลองุ่นในอนาคตซึ่งเราต้องจัดเตรียม ความพร้อมเขาให้เรียบร้อยนะฮะในช่วงที่เขากำลังจะทอดยอดไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีกิ่ง เล็กๆนะฮะยอดนะฮะเล็กๆขึ้นมาตามซอกใบเนาะกิ่งเหล่านี้ของ กิ่งเหล่านี้ที่มันอยู่บนกิ่งแขนงเนี่ยมันเป็นกิ่งที่ไม่จำเป็นนะฮะมันเป็นกิ่งที่คอยทำหน้าที่ในการใช้พลังงานนะฮะโดยเปล่าประโยชน์เนาะ เราต้องทำการเด็ดกิ่ง เด็ดยอดเหล่านี้ออกให้หมดนะฮะบนกิ่งแขนงเนาะเพื่อให้ต้นเนี่ยเขาได้ลำเลียงธาตุอาหารนะฮะไปเลี้ยงปลายยอด ของกิ่งแขนงนะฮะแล้วก็ ให้ธาตุอาหารสะสมเอาไว้ที่ลำต้น ได้อย่างสะดวกรวดเร็วมากขึ้นเราต้องทำการลิดแขนงพวกนี้ออกให้หมดนะฮะทุกกิ่งแขนงเลยเราจะไม่ไว้เนาะ ในระหว่างที่เราเลี้ยงปลายยอดเนาะของกิ่งหลักเนี่ยของเราเนี่ยให้มันทอดยอดไปตามคานที่เราเตรียมเอาไว้ด้านบนเนาะพร้อมกับเราก็เลี้ยงกิ่งแขนงไปด้วยนะฮะทีนี้มันก็จะเกิดอาการอย่างที่ทุกท่านเห็นนะฮะมันก็จะมีกิ่งแขนงเนี่ยบางหลายๆกิ่งเลยออกมาสั้นมากนะฮะยอดมันไม่ค่อยเดินเนาะ แล้วก็มันก็จะมีบางกิ่งเท่านั้นที่ ยอดเดินค่อนข้างดีกิ่งแขนงเนี่ยค่อนข้างโตกว่ากิ่งอื่นๆนะฮะ มันเกิดจากการที่ธาตุอาหารเนี่ยมันไปเลี้ยงไม่เพียงพอเนาะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือว่าเราก็จะทำการเด็ดปลายยอดทิ้งทั้งปลายยอดของกิ่งหลักและปลายยอดของกิ่งแขนงที่ มันโตเร็วกว่ากิ่งอื่น เนาะการทำแบบนี้เนี่ยเท่าที่ดูข้อมูลจากเพื่อนๆที่ เขา ปลูกองุ่นเป็นมืออาชีพนะฮะเขาบอกว่า พอเราเบรกหรือเราหยุดการเจริญเติบโตทางปลายยอดไม่ว่าจะเป็นยอดหลักหรือกิ่งแขนงที่มันโตเร็วกว่าอันอื่นเนี่ยมันจะทำให้ กิ่งเล็กๆนะฮะเราเรียกว่ากิ่งน้องเนี่ยมันจะเติบโตออกมาได้ค่อนข้างเร็วและทันกิ่งพี่ก็คือกิ่งที่มันโตเร็วกว่านะฮะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ากิ่ง แขนงเล็กๆนะฮะมันโตตามทันไอ้กิ่งพี่แล้วเนี่ยเราถึงทำการเลี้ยงยอดใหม่พร้อมๆกันได้มันก็จะทำให้ ยอดของกิ่งแขนงเนี่ยมันออก มาได้อย่างสม่ำเสมอมากขึ้นนะฮะ อันนี้เราจะลองทำตามวิธีที่เพื่อนๆเขาได้ทำมาก่อนหน้านี้แล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูซิว่าหลังจากที่เราเบรก ปลายยอดไปแล้วเนี่ย พัฒนาการของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะฮะกิ่งแขนงที่มันเป็นกิ่งเล็กๆเนี่ย แล้วก็มันเป็นเหมือนกับฟันหลอเนี่ยมันจะดีขึ้นไหมนะฮะมันจะโตขึ้นมาเท่ากับกิ่ง แขนง ของรุ่นพี่หรือเปล่าเนาะ นะฮะอันนี้ก็คือ ความคืบหน้านะฮะของการทดลองปลูกองุ่นนะฮะในตอนที่2เนาะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเข้ามาจัดการเขานะฮะปัญหาที่เจอก็คือว่า กิ่งแขนงมันออกไม่เท่ากันไม่สม่ำเสมอนะฮะเราก็เลยต้องทำการหยุดการเจริญเติบโตจากปลายยอดก่อนนะฮะโดยการเด็ดยอดทั้งกิ่งหลักแล้วก็ ปลายยอดของกิ่งแขนงที่เป็นกิ่งพี่เนาะเป็นกิ่งที่แข็งแรงแล้วก็ยาวกว่ากิ่งอื่นเพื่อรอกิ่งน้องๆหรือกิ่งเล็กๆเนี่ยให้มันแบบ แทงยอดออกมาได้สม่ำเสมอก่อนเท่าๆกันก่อนแล้วค่อยเลี้ยงกิ่งไปพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งทีนี้ผลของการตัดยอดก็คือว่ามันก็เห็นผลได้ชัดเลยนะหมายความว่ากิ่งจากเดิมทีเนี่ยมันจะเป็นเหมือนฟันหลอเนาะมันก็จะมีกิ่งเล็กๆกิ่งแขนงเล็กๆเนี่ยมันออกมาไม่ทันพี่เขานะฮะพอหลังจากเบรกยอดไปเนี่ยตัดยอดไม่ว่าจะเป็น กิ่งหลักเนาะหรือแล้วก็ตัวกิ่งแขนงเนี่ย ก็ปรากฏว่ากิ่งน้องๆอะฮะมันก็ ทอดยอดออกมายาวยาวเลยแหละเกือบจะทันพี่แล้ว